นี่นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเดโชนะครับ วันนี้ผมว่างนะครับ ผมก็เลยจะไปเก็บพริกที่ไร่เก่านะครับ ไร่เก่าก็คือไร่หมุนเวียนของปีที่แล้วนะครับ ปลูกพริกไว้หลายต้นนะครับ ผมจะไปเก็บพริกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางไปที่ไร่นะครับ แล้วเจอต้นตะขบป่านะครับ นี่นะครับ ระหว่างทางไปไร่มีหลายต้นนะครับ ต้นนี้มันผมดูแล้วมันยังไม่สุกนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ 2-3 ลูกที่สามารถกินได้แล้วนะครับ ผมจะเก็บมันกินนะครับ นี่นะครับ ลูกตะขบป่านะครับ ลูกนี้ยังไม่สุกนะครับ แต่ว่ามันแก่แล้วนะครับ แก่จัดแล้วนะครับ สามารถกินได้นะครับ ผมจะกินให้ดูนะครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับ เวลากินก็คือไม่คายเมล็ดนะครับ ถ้าคายเมล็ดมันก็ไม่เหลือให้กินแล้วนะครับ ก็อร่อยอยู่ครับ ไม่ฝาดเกินไปนะครับ แล้วก็เริ่มมีรสหวานแล้วนะครับ ตะขบป่านะครับ อร่อยครับ ข้างหน้ามีอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้มันสุกแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกนี้สุกแล้วครับ ต้นนี้เริ่มสุกแล้วครับ แต่ว่าส่วนมากก็ยังไม่สุกนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือไร่หมุนเวียนของปีที่แล้วนะครับ เก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ก็ฟื้นฟูได้ประมาณนี้นะครับ ที่บ้านผมนี้นะครับ เขาจะทำไร่หมุนเวียนรอบละ 7-8 ปีนะครับ หมายความว่าไร่ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็จะรอให้ป่าให้ไม้มันฟื้นฟูประมาณ 7-8 ปีนะครับ แล้วก็จะมาตัดมาทำไร่ข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่ชาวบ้านทำไร่นะครับ ก็จะไม่ตัดไม้ทั้งหมดนะครับ บางต้นที่ใหญ่หน่อยเขาก็จะใช้วิธีการตอกิ่งนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของไร่เก่าปีที่แล้วกับป่าที่ไม่ได้ทำไร่นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ ก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วก็จะปล่อยให้ป่ามันฟื้นฟูนะครับ ประมาณ 7-8 เดือนก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือสภาพของไร่หมุนเวียนหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วปล่อยไว้เป็นระยะเวลา 7-8 เดือนนะครับ ปีแรกๆของการฟื้นฟูนะครับ ก็จะเป็นต้นหญ้าต้นเล็กๆก่อนนะครับ แต่หลังจากที่ผ่านไปสัก 2-3 ปี 4-5 ปีนะครับ ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ก็จะค่อยๆโตแทนที่นะครับ ก็ไปเก็บพริกกันครับ กำลังแก่ได้ที่เลยครับ นี่ก็คือพริกกะเหรี่ยงนะครับ พริกที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จะมาเก็บกินในปีนี้นะครับ <coughs> ส่วนที่ปลูกปีนี้นะครับ ที่ปลูกปีนี้ที่ไร่ข้าวนะครับ ก็จะกว่าจะได้กินก็ปลายปีนะครับ ช่วงที่เก็บเกี่ยวนะครับ ก็มีไม่กี่ต้นครับ แต่ก็เยอะอยู่ครับ อันนี้ก็สุกแล้วนะครับ อันนี้พริกกะเหรี่ยงของแท้นะครับ มันจะมีความเผ็ด มีความหอมนะครับ จะไม่เหมือนพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูมันจะเล็กกว่านะครับ สำหรับผมแล้วผมจะชอบพริกกะเหรี่ยงมากกว่า เพราะผมรู้สึกว่ามันจะมีความหอมนะครับ มีความหอมเฉพาะของมันนะครับ บางทีถ้าช่วงไหนไม่มีอะไรกินก็พริกนี้นะครับ พริกกะเหรี่ยงนี้นะครับ กับเกลือกับผงชูรสนะครับ ตำเข้ากันก็เอาผักลวกจิ้มสักหน่อยก็อร่อยแล้วครับ เยอะนะครับ ดูเหมือนไม่เยอะแต่มันเยอะนะครับ ผมจะเก็บไปที่บ้านนะครับ ผมเอากระเป๋ากระสอบมาด้วยนะครับ ก็ตั้งใจมาเก็บพริกนะครับ แล้วก็จะไปเก็บเห็ดแก้นนะครับ ไปเก็บใบสุดเลือล่า ไปเก็บหอวอฮุโปะที่ไร่ปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมผ่านสวนของเพื่อนบ้านนะครับ ก็บอกว่าขอแบ่งพริกหน่อยนะครับ แล้วก็บอกให้ผมไปเก็บผัก ไปเก็บผักกาด ไปเก็บ ยอดฟักที่สวนเขาด้วยนะครับ ผมก็จะ เก็บพริกแล้วก็เอาไปแบ่งให้เขาสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ผมอาจจะเก็บผักกาดที่ไร่เขาตามที่เขา ได้บอกเลยนะครับ ก็เก็บเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ พริกกะเหรี่ยงนะครับพริกกะเหรี่ยงที่ไร่เก่านะครับ ไร่เก่าก็คือไร่หมุนเวียนปีที่แล้วนะครับ ส่วนพริกที่ปลูกที่ไร่ของปีนี้มันก็ <laughs> ยังกินไม่ได้นะครับ ต้องรอ ปลายปีนะครับ รอปลายปีตอนเก็บเกี่ยวประมาณ ปลายเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เก็บผักกาดเสร็จแล้วนะครับ ก็เพื่อนบ้านให้มาเก็บนะครับ ก็ของฟรีนะครับ เมื่อกี้ผมแบ่งพริกให้เขานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เขาก็บอกว่าให้เก็บผักกาดที่สวนของเขาเอาไปกินนะครับ เพราะมันมีเยอะนะครับ ใช่ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ ก็ผมก็เก็บ เยอะพอสมควรนะครับ เป็น กระเป๋าที่เย็บจากกระสอบข้าวหรือกระสอบปุ๋ยนี่แหละครับ เป็นผักกาดนะครับ แล้วก็ ผมจะเก็บผักชีสักเล็กน้อยนะครับ อาจจะมากหน่อยนะครับ <laughs> นี่ก็ผักชีที่ว่านะครับ แล้วก็มีข้าวนะครับ ต้นข้าวครับของเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเก็บไปสัก พอประมาณนะครับ อันนี้ก็ต้นพริกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เมื่อเช้าผมไป เก็บพริกที่ไร่เก่าใช่ไหมครับ เพราะว่าต้นพริกที่ไร่ที่ปลูกปีนี้นะครับ มันยังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ต้องรอปลายปีนะครับ แล้วก็รอ ปีหน้าปีนายนะครับ มันก็จะ เติบโตนะครับ ก็สามารถที่จะมา เก็บเอาไปกินได้นะครับ ก็เหมือนกับ ไร่เก่า ปีที่แล้วที่ผมไปเก็บพริกเมื่อเช้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต้นหอบวอนะครับ หรือว่า น่าจะเรียกผักอีหลืนหรือเปล่าครับ มันยังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับ กินยังไม่ได้นะครับ กินได้ครับ แต่ว่ารอให้มันโตกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังเล็กอยู่นะครับ ต้นพริกก็ยังเล็กอยู่ครับ นี่นะครับ ต้นพริกนะครับ ผมก็จะเก็บเฉพาะใบ นี้นะครับ ใบเลือดลานะครับ แกะใบที่มัน โน้มลงมานะครับ ก็คือยิ่งแกะมันก็จะยิ่งออกเยอะนะครับ นี่นะครับ ใบที่มันโน้มลงนี่นะครับ แกะเลยครับ มันจะ ยิ่งเราแกะมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งออกเยอะเท่านั้นแหละครับ ผมจะเอาไปทำเมนูไข่เจียวสดเลอะลาครับผม ผมไปดู เห็ดแก้นที่ผมเล็งเอาไว้หลายวันแล้วนะครับ ก็คือ กะว่าวันนี้เยอะแน่ๆนะครับ วันนี้เต็มไม้แน่ๆนะครับ มันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้นะครับ ผมลืมไปว่าไอเห็ดแก้นเนี่ยมันไม่ถูกกับแสงแดดนะครับ2 วันมานี้ฝนไม่ตกนะครับแดดแรงพอสมควรนะครับ ทำให้เห็ดแก้นที่ผมเล็งเอาไว้เนี่ยมันหดตัวนะครับ มันหดตัวแล้วก็ มันก็เก็บยากด้วย เวลาเก็บมันจะติดเปลือกไม้มานะครับ คือถ้าเก็บแล้วเอาไปแช่น้ำก็กินได้ครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่เก็บนะครับ ก็คือ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ รอวันหลังวันที่ฝนตกแล้วค่อยมาเก็บใหม่นะครับ มาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่ผมอาบน้ำนะครับ คุณยายก็เอาของที่ผมได้มาวันนี้นะครับ มา จัดใส่ กอแหล่นะครับ <laughs> มาจัดใส่กระด้งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ที่ได้นะครับก็จะมีพริกนะครับ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ พริกลูกที่สุกนะครับ คุณยายเอาไปตากแห้งแล้วนะครับ อากาศนะครับ ครับกำลังอ่อนเลยครับ แล้วก็ มันใบมันจะเป็นรูเยอะหน่อยนะครับ เป็นผักปลอดสารนะครับ แล้วก็มีผักชีครับ นี่นะครับ ผักชีนะครับ ผักชีนะครับ แล้วก็ ใบสะเลือลานะครับ ใบนี้นะครับที่ผมจะมาทำเมนูไข่เจียวใบสะเลือลานะครับ ก็คือเอาตอกไข่ใส่กับใบนี้นะครับ แล้วก็ทอดกินนะครับ มันจะมีความหอมเฉพาะของมันนะครับ อร่อยครับ แล้วก็มีหอมแดงด้วยนะครับ อันนี้เป็นระหว่างทางก็เป็นสวนเก่าของ ชาวบ้านนะครับ เขาก็ให้เก็บฟรีเลยนะครับ แล้วก็ยังมี มะเขือคืนด้วยนะครับ ลูกใหญ่มากครับ อันนี้เป็นมะเขือคืนนะครับ